จัดฟรีโอนฟรีภาษีฟรีพรบนะครับฟรีประกันให้1ปีนะครับแถมเรายังมีบริการหลังการขายนะครับ รถไม่ดีเราไม่ขาย รถที่เราขายต้องเป็นรถดี ก็สวัสดีครับก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับผมมิสเตอร์กวางนะครับจากโชว์รูมหลังคุกรถสวยนะครับลำลูกกาคลอง2จังหวัดปทุมธานี นะฮะ ก็วันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสมาอัดคลิปนอกสถานที่นะครับโดยมาใช้สถานที่ของโลตัสลำลูกกาคลอง2นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงของทางร้านเรา นะฮะแต่ถ้าพูดถึงรถ ขนาด มินิ MPV นะครับ ก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมขอจะมานำเสนอนะครับเป็นรถ คันนี้เลยนะครับเป็นรถ NISSAN NOTE ปี 2017 จดทะเบียนใช้งานปี 2018 นะครับก็ เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ต้องขอบอกเลยว่าทั้งออปชั่นนะครับทั้งราคานะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูเครื่องยนต์กันเลยดีกว่านะครับ เราจะพาไปดู ห้องเครื่องกันนะครับว่ามีประวัติชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาไหมนะครับ เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับนี่หัวน็อตนะครับตรงฝากระโปรงนะครับไม่มีประวัติการถอด ด้านในนะครับก็มีไม่มีถอด นะครับ คือเดิมหมดนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับส่วนสติกเกอร์นะครับเลเวลของเขานะครับมีอยู่3อันด้วยกันนะครับ แล้วก็แผ่นเพจจะอยู่ฝั่งขวาด้านหน้าโช้คนะครับ คันนี้นะฮะคันนี้เป็นเครื่อง 1.2 นะครับรหัสเครื่อง SR12DE เครื่องเบนซินนะครับ แบบเครื่องวางหน้านะครับขับ2นะครับล้อหน้าระบบส่งกำลังเป็นโซ่นะครับ นี่เลยมาดูบั้นท้ายของเขาน้องหนูคันนี้นะครับว่า แตกต่างจากตัวท็อปตรงไหนนะครับแตกต่างกันก็คือนะครับเขาจะไม่มีกล้องนะฮะไม่มีกล้อง ด้านท้ายนะครับแต่ ขอแจ้งไว้ก่อนเลยนะรถคันนี้ยังไม่มีเก็บงานมานะครับเดี๋ยวเราเก็บงานให้ไม่ต้องห่วงเนียบแน่นอน นะครับตรงนี้สามารถ กดล็อกได้นะครับเราเปิดขึ้นมา เปิด นี่คือด้านท้ายนะครับ ยางอะไหล่แม่แรง อุปกรณ์ถอดล้ออยู่ครบนะฮะ ก็เดิมๆนะครับหลัง ส่วนน็อตนะฮะ ไม่มีขยับแน่นอนนะครับรถคันนี้หน้าเดิมหลังเดิม นะครับ คอนโซลหน้าเนี่ยนะฮะ รถคันนี้คอนโซลหน้าจะเป็นแบบพลาสติก นะครับหุ้มด้วยพลาสติกนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะฮะ เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับ ทรงสปอร์ต ส่วนแอร์นะครับก็เป็นดิจิตอลนะครับ แผงหน้าจอก็นี่เลย CD FM AM นะฮะ เรามาลองขับกันว่ารถคันนี้ อัตราการเร่งเป็นยังไง คันนี้นะครับอัตราการเร่ง0จาก100เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 13.7 วินาทีนะครับ
คนคนหนึ่งครับมันเป็นความรู้สึกของคน
top speed ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับรถคันนี้
เรามีเพื่อนสนิท แล้วเราชอบ
ช่วงล่างโอเคนะครับถือว่าช่วงล่างโอเค
ของคนที่แอบชอบเขาแบบ
นะครับ เอาละครับผมเราก็ไปลองขับเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเรื่องราคาค่าตัวของเขานะครับต้องขอบอกไว้เลยว่าคันนี้นะครับเราขายในราคา 389,000 บาทนะครับสำหรับ NISSAN Note 1.2 ตัว V หรือรองท็อปนะครับตัว Gen 2 นะครับส่วนโปรโมชั่นของเรานะครับตอนนี้นะครับ สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทแถมขับฟรี90 วันนะครับ และสำหรับลูกค้าที่ติดเครดิตแบล็คลิสต์นะครับรถคันนี้ จะดาวน์อยู่ประมาณ 80,000 นะครับ ถึง 100,000 อยู่ที่เอกสารนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่ติดเครดิตเนี่ยก็จะได้โปรช่วยผ่อนคนละครึ่งนะครับนานถึง 6 เดือน นะฮะแถมเรายังมีฟรีจัดฟรีโอนฟรีภาษีฟรีพรบนะครับฟรีประกันให้ 1 ปีนะครับแถมเรายังมีบริการหลังการขายนะครับ รับประกันกล่องเครื่องเกียร์นะครับทั้งหมด 179 รายการนานถึง 2 ปีนะครับมีซ่อมอู่ซ่อมศูนย์ให้อีกทั่วประเทศนะฮะ แล้วก็เรายังมีบริการฉุกเฉินอีก 24 ชั่วโมง นะครับ และวันรับรถนะครับเราก็ยังมีของแถมให้กับลูกค้านะฮะหนึ่งเลยนะครับกล้องติดหน้ารถนะครับ2น้ำมันเต็มถังนะครับ3เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ4เปลี่ยนไส้กรองนะฮะ5ตรวจเช็คระบบไฟและช่วงล่างนะครับและก็6เสื้อหลังคูคตรถสวยไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคลิปนี้ผมให้ข้อมูลอะไรผิดพลาดไปนะครับก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับกับผม มิสเตอร์กวางนะครับหรือเจ้าชายขายรถจากโชว์รูมหลังคูคตรถสวยก็ขอจบ คลิปวิดีโอเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ